กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่ง ก็จะนำท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อครับกับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิล ในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเริ่มต้นเข้าสู่พิธีการแต่งตั้งอาโรนกับลูกชาย เป็นมหาปุโรหิตและปุโรหิตผู้รับใช้พระเจ้า เราคุยกันมาหลายวิดีโอแล้วครับ เกี่ยวกับกฎหมายของพระเจ้าและการแต่งตั้งอาโรนกับลูกชายให้เป็นปุโรหิตเพื่อเป็นผู้รับใช้พระเจ้า พิธีการเพิ่งจะเริ่มขึ้นตอนนี้เองครับ พระยะโฮวาก็บอกโมเสสให้พาอาโรนกับลูกชายมา เอาเครื่องแต่งกาย น้ำมันเจิม วัวที่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป แกะตัวผู้ ขนมปังไม่ใส่เชื้อ รวมทั้งให้ชาวอิสราเอลมาชุมนุมกัน โมเสสก็ทำตามครับ ก็เรียกชาวอิสราเอลมาประชุมกันตรงทางเข้าเต็นท์เข้าเฝ้านั้น แล้วก็เริ่มแต่งตัวให้กับอาโรนกับลูกชาย โดยสวมเสื้อตัวยาว ผูกสายรัดเอว สวมเสื้อไม่มีแขนตามด้วยเอโฟด คาดเอวด้วยผ้าคาด สวมทับทรวง ใส่อูริมกับทูมิม ก็เป็นชุดเต็มยศของปุโรหิตครับ แล้วโมเสสก็เริ่มเอาน้ำมันมาเจิมที่เต็นท์ศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็เอาวัวที่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปมาฆ่า แล้วเอานิ้วจุ่มเลือดไปแต้มส่วนที่เป็นรูปเขาสัตว์ทั้งสี่บนแท่นบูชา ส่วนเลือดที่เหลือก็เทที่ฐานของแท่นบูชา เอาส่วนที่เป็นมัน ตับ ไตทั้งสองข้าง และมันที่หุ้มไตของวัวไปเผาบนแท่นบูชา ส่วนที่เหลือคือหนัง เนื้อ และมูลของมันจะถูกนำไปเผานอกค่าย ตามที่พระยะโฮวาสั่ง แล้วก็เอาแกะตัวผู้มาก็ทำเช่นกันนะครับ สำหรับแกะตัวผู้นี้จะเป็นการแต่งตั้งปุโรหิต เมื่อฆ่าแกะแล้วก็เอาเลือดส่วนหนึ่งของแกะไปแต้มที่ติ่งหูขวา นิ้วหัวแม่มือข้างขวา นิ้วหัวแม่เท้าข้างขวาของอาโรนกับลูกชาย เลือดที่เหลือก็เอาไปพรมทั้งสี่ด้านของแท่นบูชา เนื้อของแกะส่วนที่เหลือก็ให้เอาไปต้มตรงทางเข้าเต็นท์เข้าเฝ้า แล้วกินเนื้อที่นั่นพร้อมกับขนมปัง เนื้อที่เหลือกับขนมปัง ส่วนที่กินไม่หมดก็ต้องเอาไปเผาไฟ อาโรนกับลูกชายจะต้องอยู่ที่นั่น ตรงบริเวณหน้าเต็นท์เข้าเฝ้า เป็นเวลา 7 วันไม่ไปไหน ถึงจะเสร็จพิธีนะครับ หลังจากแต่งตั้งมหาปุโรหิตกับปุโรหิตแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน ติดตามรับชมและรับฟังได้ ณ บัดนี้ครับ เลวีนิติบทที่ 9 พอถึงวันที่ 8 โมเสสก็เรียกอาโรนกับลูกชายของเขา และพวกผู้นำของชาวอิสราเอลมา แล้วโมเสสก็พูดกับอาโรนว่า
ให้เอาลูกวัวตัวหนึ่งที่สมบูรณ์แข็งแรงมาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป และแกะตัวผู้ตัวหนึ่งที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นเครื่องบูชาเผา แล้วถวายเครื่องบูชานี้สำหรับตัวเองต่อหน้าพระยะโฮวา และให้บอกชาวอิสราเอลว่า เอาแพะตัวผู้ตัวหนึ่งมาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป และเอาลูกวัวกับลูกแกะตัวผู้อายุ 1 ปีที่สมบูรณ์แข็งแรง อย่างละตัวมาเป็นเครื่องบูชาเผา และเอาวัวกับแกะตัวผู้อย่างละตัวมาเป็นเครื่องบูชาผูกมิตร และถวายสัตว์นี้ต่อหน้าพระยะโฮวา พร้อมกับเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวที่นวดกับน้ำมัน เพราะวันนี้พระยะโฮวาจะมาหาพวกคุณ
พวกเขาก็เอาทุกสิ่งมาที่หน้าเต็นท์เข้าเฝ้าตามที่โมเสสสั่ง และชาวอิสราเอลทั้งหมดก็มายืนต่อหน้าพระยะโฮวา โมเสสพูดว่า
นี่คือสิ่งที่พระยะโฮวาสั่งให้พวกคุณทำ แล้วพวกคุณจะได้เห็นรัศมีของพระยะโฮวา
แล้วโมเสสก็พูดกับอาโรนว่า
ไปที่แท่นบูชาและถวายเครื่องบูชาไถ่บาปกับเครื่องบูชาเผาของคุณเพื่อไถ่บาปให้ตัวคุณเองและตระกูลของคุณและถวายเครื่องบูชาของประชาชนเพื่อไถ่บาปให้พวกเขาตามที่พระยะโฮวาสั่ง
อาโรนไปที่แท่นบูชาทันทีและฆ่าลูกวัวที่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปสำหรับตัวเขาเอง ลูกชายของอาโรนเอาเลือดลูกวัวส่งให้เขา อาโรนก็เอานิ้วจุ่มเลือดนั้นไปแต้มส่วนที่เป็นรูปเขาสัตว์บนแท่นบูชา และเลือดที่เหลือเขาก็เทที่ฐานของแท่น เขาเอามันไต มันที่หุ้มตับของวัวที่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปไปเผาบนแท่นบูชาตามที่พระยะโฮวาสั่งโมเสสไว้ ส่วนเนื้อกับหนังของวัวนั้นเขาเอาไปเผาข้างนอกค่ายพัก จากนั้นอาโรนฆ่าแกะตัวผู้ที่เป็นเครื่องบูชาเผา พวกลูกชายของอาโรนก็เอาเลือดของแกะนั้นส่งให้เขา อาโรนก็เอาเลือดพรมใส่ด้านข้างของแท่นบูชาทั้งสี่ด้าน พวกลูกชายเอาส่วนต่างๆของแกะที่เป็นเครื่องบูชาเผารวมทั้งหัวของมันให้อาโรนและเขาก็เอาไปเผาบนแท่นบูชา อาโรนเอาน้ำล้างลำไส้และขาของมันและเอาไปเผาบนแท่นโดยวางบนเครื่องบูชาเผาจากนั้นอาโรนก็ถวายเครื่องบูชาของประชาชน โดยเอาแพะที่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปสำหรับประชาชนไปฆ่าและถวายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเหมือนกับสัตว์ตัวแรกแล้วเขาก็ถวายเครื่องบูชาเผาโดยทำตามขั้นตอนต่างๆอย่างที่ได้ทำมาต่อจากนั้นเขาก็ถวายเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวเพิ่มเติมจากเครื่องบูชาเผาที่ถวายในตอนเช้า ต่อมาเขาฆ่าวัวและแกะตัวผู้ที่เป็นเครื่องบูชาผูกมิตรสำหรับประชาชนพวกลูกชายของอาโรนเอาเลือดของสัตว์นั้นส่งให้เขาอาโรนก็เอาไปพรมใส่ด้านข้างของแท่นบูชาทั้งสี่ด้านสำหรับส่วนที่เป็นมันของวัวหางของแกะตัวผู้ที่เต็มไปด้วยมันตรงพุงไตทั้งสองข้างและมันที่หุ้มตับนั้นพวกลูกชายของอาโรนเอาส่วนที่เป็นมันนี้ไปวางบนเนื้อส่วนอกและหลังจากนั้นอาโรนก็เอาส่วนที่เป็นมันนี้ไปเผาบนแท่นบูชาแต่เนื้อส่วนอกและขาขวานั้นอาโรนยื่นถวายต่อหน้าพระยะโฮวาเป็นเครื่องบูชายื่นถวายตามที่โมเสสสั่งไว้ แล้วอาโรนก็ยกมือไปทางประชาชนและอวยพรพวกเขาพออาโรนถวายเครื่องบูชาไถ่บาปเครื่องบูชาเผาและเครื่องบูชาผูกมิตรเสร็จเขาก็ลงมาจากแท่นบูชาสุดท้ายโมเสสกับอาโรนก็เข้าไปในเต็นท์เข้าเฝ้าและออกมาอวยพรประชาชนแล้วพระยะโฮวาก็ให้ทุกคนได้เห็นรัศมีของพระองค์และไฟที่มาจากพระยะโฮวาก็เริ่มไหม้เครื่องบูชาเผารวมทั้งส่วนที่เป็นมันบนแท่นบูชาเมื่อประชาชนทุกคนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาก็โห่ร้องด้วยความยินดีและหมอบลงนมัสการพระเจ้า ก็มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้ครับพอถึงวันที่ 8 โมเสสก็เรียกอาโรนกับลูกชายของเขาและพวกผู้นำชาวอิสราเอลมาแล้วก็เอาลูกวัวตัวหนึ่งที่สมบูรณ์แข็งแรงมาถวายเป็นเครื่องบูชาเผาต่อหน้าพระยะโฮวาแล้วก็ให้เอาแพะตัวหนึ่งมาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปพร้อมกับเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวที่นวดกับน้ำมันแล้วก็บอกว่าวันนี้พระยะโฮวาจะมาหาพวกคุณ อาโรนก็ไปที่แท่นบูชาและฆ่าวัวที่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปสำหรับตัวเขาเอง แล้วลูกชายของเขาก็เอานิ้วจุ่มเลือดไปแต้มส่วนที่เป็นรูปเขาสัตว์บนแท่นบูชา เลือดที่เหลือก็เทที่ขาของแท่นบูชานั้น เอามันไตมันที่หุ้มตับไปเผาบนแท่นบูชาตามที่พระยะโฮวาสั่งโมเสสไว้ ส่วนเนื้อกับหนังและมูลของมันนั้นก็เอาไปเผานอกค่ายพัก จากนั้นก็ฆ่าแกะเป็นเครื่องบูชาเผา แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่างๆที่โมเสสบอก อาโรนก็ถวายเครื่องบูชาของประชาชน แล้วก็ถวายเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าว เอาไปเผาบนแท่นกำมือหนึ่ง แต่เนื้อส่วนอกและขาขวานั้น อาโรนยื่นถวายต่อหน้าพระยะโฮวาเป็นเครื่องบูชายื่นถวายตามที่โมเสสสั่ง แล้วอาโรนก็ยกมือไปทางประชาชนและอวยพรพวกเขา สุดท้ายโมเสสกับอาโรนก็เข้าไปในเต็นท์เข้าเฝ้าและออกมาอวยพรประชาชน และในวันนี้นะครับพระยะโฮวาก็ให้ทุกคนได้เห็นรัศมีของพระองค์ และไฟที่มาจากพระยะโฮวาก็เริ่มไหม้เครื่องบูชาเผา เมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาก็โห่ร้องด้วยความยินดี และหมอบลงนมัสการพระเจ้า นี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับ EP นี้นะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระเจ้าโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีและมีความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนเงินทองไหลมาเทมา คิดประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สมดังมุ่งมา่ปรารถนา วิดีโอนี้ต้องขอลากันแล้ว ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ แต่งตั้งอาโรนกับลูกชายเป็นมหาปุโรหิตและปุโรหิตผู้รับใช้พระเจ้า เราคุยกันมาหลายคลิปแล้วครับ เราคุยกันมาหลายคลิปแล้วครับ เราคุยกันมาหลายวิดีโอแล้วครับ แล้วโมเสสก็เริ่มเอาน้ำมันมาเจิมที่เต็นท์ศักดิ์สิทธิ์และข้าวของเครื่องใช้ภายในเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็เอาวัวที่เป็นเครื่องบูชาไถ่ จากนั้นก็เอาวัวที่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปมาฆ่า หลังจากแต่งตั้งมหาปุโรหิตกับปุโรหิตแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน ติดตามรับฟัง ติดตามรับชมและรับฟังได้ ณ บัดนี้ครับ ที่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปไปเผาบนแท่นบูชา ตามที่พระยะโฮวาสั่งโมเสสไว้ สั่งโมเสสไว้ และเขาก็เอาไปเผาบนแท่นบูชา อาโรนอาบน้ำ อาโรนเอาน้ำล้างลำไส้และขาของมัน และเอาไปเผาบนแท่นโดยวางบนเครื่องบูชาเผา จากนั้นอาโรนก็ถวายบูชา อาโรนก็ถวายเครื่องบูชา ที่เต็มไปด้วยมัน มันตรงพุง ไตทั้งสองข้าง และมันที่หุ้มตับนั้น และมันที่หุ้มตับนั้น และหลังจากนั้น อาโรนก็เอาส่วนที่เป็นมันนี้ไปเผาบนแท่นบูชา แต่เนื้อส่วนอกและขา โอ้ย <laughs> พออาโรนถวายเครื่องบูชาไถ่บาป เครื่องบูชาเผา และเครื่องบูชาผูกมิตรเสร็จ เขาก็ลงมาจากแท่นบูชา ไม่ได้ ไปแต้มส่วนที่เป็นรูปเขาสัตว์บนแท่นบูชา เลือดที่เหลือก็เทที่ขาของแท่นบูชานั้น เอามันไตมันที่หุ้มตับไปเผาบนแท่นบูชาตามที่พระโย ไปเผาบนแท่นบูชาตามที่พระยะโฮวาสั่งโมเสสไว้ ไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนเงินทองไหลมาเทมา คิดประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สมดังมุ่งมาดปรารถนา วิดีโอนี้ต้องขอลากันแล้ว ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่ง